สวัสดี ครับพี่น้อง F C ทุกทุกท่านนะครับในมื้อนี้นะครับ บรรยากาศนะครับในตอนเช้านะครับฝนก็ได้ตกนะครับตกลงมาเด้อนะครับ ฝนก็ได้ตกลงมานะครับ ทางบ้านทางเฮียนนะครับก็ทำให้นะครับบ่อกบบ่อป่านะครับน้ำหงนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ได้เจียน้ำออกจากบ่อกบบ่อป่าเนาะนะครับน้ำท่วมพี่น้องนะครับ เมืองช่วงหลังบ้านเลยนะครับ น้ำน่องเลยนะครับ บางช่วงหลังบ้านเลยนะครับ น้ำท่วมนะครับข้างหลังบ้านนะครับท่วมป่ากล้วยนะครับ กำลังงามพี่น้อง ป่าไผ่ปลูกไว้นะครับ ป่าไผ่มาจากบ้านเฒ่าแม่นะครับ ของโอเออุดรพาเพลินนะครับทางจังหวัดชัยภูมิกันนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ เมื่อนี้ที่โอกาสดีๆนะผมมงกว่าเสี่ยวทุ่มนึงนะครับกำลังสีคำนะครับได้มาถ่ายทำทักทายพ่อพี่น้อง F C ผู้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินทุกๆท่านกันเลยนะครับ กล้วยงามพี่น้องบัดนี้ครับงามเขียวอุ้มทุ่มนะครับ ถือฝนในมื้อนี้นะครับน้ำหงนะครับหลังบ้านตกแห้งเติบนะครับพายุเขานะครับมื้อนี้ พายุฝนเขามาด้วยนะครับในมื้อนี้นะครับ ท่วมเบิดพี่น้อง <coughs> นี่คือบ่อกบบ่อป่านะครับ เมื่อเช้าน้ำท่วมนะครับได้เกน้ำออกนะครับ สิปรับปรุงแต่งใหม่อยู่นะครับเนาะนะครับ มึง บรรยากาศข้างบ้านข้างเฮียนเนี่ยนะครับ ที่ฝนได้ ฝนได้ตกลงไปนะครับในมื้อนี้นะครับ ฝนได้ตกลงมาในมื้อนี้เนาะนะครับน้ำก็ได้หงได้ท่วมนะครับ บ่อปลาเมื่อเช้าน้ำเต็มท่อนะครับได้เจออกนะครับ ตกแห้งพี่น้องนะครับ เขาเดือนเมษาแล้วเนาะนะครับ แต่เก่านี่เขาเดือนเมษาช่วงนี้สิได้กินกบกินอึ่งนะครับเนาะนะครับใบขามหน่อยกับโป้งนะครับ ไปต้มใส่กบใส่อึ่งนะครับอึ่งไข่นะครับ อากาศยังยามแลงเด้อนะครับเสียงไก่เสียงนกนะครับห้องเซี่ยวๆนะครับ ความสีคำนะครับหกโมงกว่าๆสิเข้าทุ่มนึงนะครับที่โอเออุดรพาเพลินได้มาถ่ายทำคลิปนะครับลง YouTube นะครับในมื้อนี้กันแล้วนะครับ มื้อนี้อาจสิบ่เว้ายาวส่ำใดเด้อนะครับ บ่เว้าไป เว้าหลายนะครับบ่เว้ายาวเว้าหลายยายห่างนะครับในมื้อนี้นะครับ ที่ได้มาลงคลิป YouTube ให้พ่อพี่น้องได้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube ของ โอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านหน้าเฮียนพี่น้องนะครับยามค่ำยามแลงนะครับ จะสิพาไปเมืองนะครับ ครับลมพัดเต็มเบิดพี่น้องนะครับ ทาง เต็มไปด้วยกิ่งไม้กิ่งไหลนะครับเสียดไม้เสียดไหลนะครับที่ลมได้พัดพามาเนาะพายุเข้าในมื้อนี้นะครับ เมื่อเช้าหลายขึ้นนี่พี่น้องนะครับ คือว่าช่วง นี่ค่ำมานะครับ โอเออุดรเพื่อนก็ ในช่วงนะครับตอนเที่ยงเนาะโอเออุดรเพื่อนก็ได้ กวดออกรอบรอบนึงนะครับบัดนี้สิได้กวดรอบสองรอบค่ำเนี่ยเนาะนะครับ ฝนตกแห้งพี่น้อง <coughs> เมื่อเช้านี้นะครับน้ำท่วมนะครับ คือบรรยากาศนะครับทางหน้าบ้านนาเฮียนของโอเออุดรพาเพลินเด้อนะครับ เตาถ่านนะครับที่ได้เห็นอยู่ในตอนนี้ขณะนี้ก็แล้วกันนะครับคือนะครับ เตาถ่านนะครับ ของลุงของป้านะครับเพิ่นได้มาเฮ็ดนะครับเนาะนะครับ ของลุงของป้าของพ่อพี่น้องนะครับเพิ่นได้มาเฮ็ดนะครับ ไปหน้าบ้านหน้าเฮียนของโอเออุดรพาเพลินนี่นะครับอย่าเข้าใจผิดเรื่องบ่แม่นของโอเออุดรพาเพลินนะครับ ก็เพิ่นก็เฮ็ดไว้นะครับก็พอได้ใส่เนาะถ่านนะครับบ่ได้ซื้อผู้ใดนะครับเนาะนะครับก็ถือว่าดีนะครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ของบ้านของเฮียนในแต่ละบ้านแต่ละเฮียนในแต่ละครอบครัวนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับ ในมื้อนี้ก็ถือว่าโอเออุดรพาเพลินก็ได้มาถ่ายทำคลิปนะครับพันในคำบันไดเด้อนะครับ ก็ช่วงหกโมงกว่าๆสิเข้าทุ่มนึงนะครับมื้อนี้ถือโอกาสดีๆนะครับได้มาถ่ายทำให้พ่อพี่น้องได้เข้ารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับ เสียงนกฮ้องพี่น้องเสียงนกกาเว้าฮ้องเด้อนะครับ นะครับ พื้นถิ่นอีสานนะครับทางนะครับ กิ่งอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดอุดรธานีกันแล้วครับทางตำบลนอกกว้างอะไรกันเด้อนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับผู้ใดไปทำการทำงานนะครับ ทางมานอกเมืองหน้านะครับสามารถเข้ารับชมได้กันแล้วนะครับ หรือจะเป็นเมืองไทยกทม ทุกๆท่านนะครับ เมืองหลวงเนี่ยก็สามารถเข้ารับชมได้หรือเป็นต่างจังหวัดนะครับ หรือเป็นชาวอุดรทุกท่านนะครับสามารถเข้ารับชมติดตามได้เด้อนะครับ อันนี้คือพื้นพื้นถิ่นอีสานนะครับทางนะครับ กิ่งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับทางชนบทนะครับ ของบ้านของเมืองเฮากันแหละนะครับทางบ้านทางเมืองของโอเออุดรพาเพลินกันแหละนะครับ คำมาท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสพี่น้องนะครับ บ่รู้ว่าสิตกบ่ตกเด้อนะครับเมืองท้องฟ้าไปนำกันนะครับกับโอเออุดรพาเพลินในการถ่ายทำในมื้อนี้นะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับในมื้อนี้นะครับ แต่ว่าบ่เละมื้อแลงเนี่ยบ่รู้คือกันนะครับว่าอึ่งกบสิฮ้องบ่นะครับ แต่ว่าก็ มีสายรายงานมานะครับเพิ่นไป เมืองทั้งโคกนะครับเพิ่นว่าน้ำหงนะครับ อาจสิตกอยู่ก็แห้งก็บ่จักนะครับเทิงโคกนะครับถ้าเก่าฝนตกแห้งทางโคกก็กินกบกินอึ่งนะครับแต่ในแต่ละปีนะครับ หากินยากพี่น้องนะครับนานๆครั้งนะครับออกเทียหนึงนะครับเด้อนะครับสำหรับอึ่งนะครับ สำหรับกบนี่ก็คือกันนะครับ ขันบ่นะครับ ขันบ่เลี้ยงไว้ก็บ่ได้อยู่ได้กินเนาะนะครับ ขันที่ทาโดนๆนานครั้งเที่ยก็หากินยากนะครับกบตัวเหมือนมันเขาง่ายนะในหูเนาะขันฝนบ่ตกน้ำบ่ท่วมหูมันก็บ่ออกมาห้องนะครับ หมายพ่อพี่น้องได้อยู่ได้กินได้จับอยู่ได้จับกินกันแล้วนะครับ ได้มาต้มมาเจียวมาป่นเนาะนะครับอาหารการกินทางภาคอีสานนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับในมื้อนี้นะครับ ที่อุยอุดรพาเพลินได้มาถ่ายทำให้พ่อพี่น้องได้เขารับชมติดตามนะครับทางช่อง YouTube ของอุยอุดรพาเพลิน ในยามค่ำยามแลงนี่กันแหละนะครับ ชมบรรยากาศด้วยนะครับอันนี้ค้างบ้านค้างเฮียนนะครับของอุยอุดรพาเพลินนะครับ บ้านพี่แม่น้องนะครับ บ้านลุงบ้านป้าเนาะนะครับบ้านพ่อพี่น้องนะครับ ผู้เฮ็ดผู้หาผู้สร้างนะครับทางบ้านทางเฮียนของอุยอุดรพาเพลินทุกๆท่านนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับอุยอุดรพาเพลินก็บ่อยากบ่หลายอย่าห่างเด้อนะครับ อุยอุดรพาเพลินนะครับสิขอจบคลิปนี้ไปเพียงซ้ำนี้กันนะครับอุยอุดรพาเพลินนะครับสิขอยุติคลิปนี้ไปเพียงซ้ำนี้นะครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่กับคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อนะครับ ในการถ่ายทำในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับขอขอบคุญขอบคุณนะครับพ่อพี่น้องนะครับผู้ อุดหนุนนะครับในการค้าการขายอยู่ในกินของอุยอุดรพาเพลินทุกท่านขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านกันนะครับรวมไปถึงนะครับอุยอุดรพาเพลินขอเป็นกำลังใจพ่อพี่น้องผู้ ที่อยู่ไสก็ตามสร้างเนาะนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยอุยอุดรพาเพลินขอเป็นกำลังใจพ่อพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยกันเลยนะครับเสียดหยังอยู่ไสก็ตามสร้างเนาะนะครับทั่วโลกทั่วเมืองไทยกันเลยนะครับ อุยอุดรพาเพลินคนหนึ่งนะครับ ก็ ค้าขายไปนำทำงานไปพร้อมนะครับ พร้อมกินเคียงข้างพร้อมสู้นะครับต่อไปพร้อมกับพ่อพี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วโลกกันเลยนะครับ ต่อต่อไปตลอดไปเด้อนะครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับทุกการติดตามรับชมนะครับ ทางคลิปช่องวิดีโอ YouTube ของอุยอุดรพาเพลินทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอให้พ่อพี่น้องนะครับนอนหลับฝันดีนะครับ ราตรีสวัสดิ์ทุกๆคนทุกๆท่านกันแล้วนะครับ นี่เมื่อข้างหน้าขอให้พ่อพี่น้องจงเจริญ เจริญ เจริญเจริญต่อๆไปเด้อนะครับสวัสดีครับโอกาสหน้า พ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆเด้อในการรับชม ติดตาม รับฟังกันแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับอีกครั้งนะครับโอเคครับ